นี่มีก่อหน่อไม้หลายแท้
อืม
ไปนี่แล้วก็เลาะพุ่นเลยก็กลับมา
โอเค เออ
นี่มือนี้มีเสียม แล้วก็กระหยัง แล้วก็มีด
เอาไปยังไง
แล้วก็น้ำ <laughs> น้ำเอาไปกิน มีดเอาไปปอกหน่อไม้ค่ะว่าได้ เสียมเอาไปขุดหน่อไม้เนาะ
ฮะ อ๋อเฮ็ดอีหยังอันนี้ มาเอาดินชาอยู่นี่ เอาไปใส่เฮือนแม่นบ่
โดย
อ๋อ
เอ้ย
อันนี้ก็จะเป็นบ่อนชาวบ้านมาเอา ขี้ดินทรายพี่น้องเอาไปใส่เฮือน ไปถมดินเฮือนเพิ่นเพราะว่า เพื่อลดต้นทุนในการใช้จ่ายพี่น้อง เพิ่นจะได้มาเอาอยู่ห้วยบ่อนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาสู้ๆ
หาฉันนี่แหละแต่ละมือละ
อันนี้หน่อไม้
นี่หน่อไม้ ได้แกงอยู่
เห็นแต่ญาติหน่อไม้เลย อ้าวก่อนหน่อไม้มันคือตายแบบนี้เหรอ
ฮะ
ก่อนหน่อไม้มันคือตายแบบ
สบายด
สบายดี
ี
สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็พบกับเขยนาดีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แมน
เอ่อมากับภรรยาไปหาหน่อไม้คือเก้าพี่น้อง
วันนี้สิไปหาหน่อไม้
หาอยู่หากินตามธรรมชาติบ้านเฮา
แมน
อืม
นี่ก็เดดแห้งแล้วก็ต้องกระยังเนาะ
อุปกรณ์ในการจะไปหาหน่อไม้ก็มีคือ อะไรบ้างเออ
เสียม กระยังแล้วก็น้ำแล้วก็มีมีด
เอาพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเนาะว่าสิได้หน่อไม้บ่มื้อนี้ เขยนาดีกับภรรยามาหาหน่อไม้เมื่อแกงง่ายพี่น้อง
แมน
ไปบ่อะไรใหญ่ห้างพี่น้องไปติดตามน้ำกันเลย เห็นหน่อไม้แล้วพี่น้อง เอ้พี่น้องจะ แบบนี้แหละหน่อไม้ก็ได้
เพิ่มทายกันได้เห็นไหม
เพราะว่า เออ หน่อไม้ก่อหน่อไม้ไผ่ไม้พี่น้อง ไผ่เนื่องจากว่าไผ่ก็จะจุด ได้มาแล้วหน่อแรก
นี่ทักพี่อีกนี่
อ่าอ่า เดี๋ยวมึงสิไปเอาเด้อ หน่อน้อยๆนึง เป็นแหน่งมันนี่
จะมีหน่อไม้บ่น้อมื้อนี้
โคน โอ้น้ำ บ่มีก่อนก็ได้
คือว่าฝนก็ตกอยู่เนาะคือมันก็บ่มีหน่อไม้วะ
ฮะ นี่ อันนี้ก็แม่นทุ่งนาบ้านนาดีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเมื่อใดเออ เมื่อฮอตฤดูฝนนี่แม่น ชาวบ้านนาดีก็สิมาเลาะมามาการเครียด การกบตามทุ่งนานี่แหละ เออแต่ว่าฝนบ่ตกหน่อไม้บ่ออก
เห็นหน่อไม้แล้วไม้หาแต่ละมือก็ นี่เลย
เห็นหน่อไม้บ่
เห็นแล้ว
ตัวใหญ่บ่เฮ้ย
นี่
โอ้ ตัวน้อยใหญ่น้อยเต
เพิ่นบ่เคยหาจังซี่เนาะเพิ่นเลยว่าโอ้
เออ
แต่ละดูแบบซี่มันจะบ่มีหน่อไม้ใหญ่เนาะ
เออ ดู
ประมาณเดือนหก
โอ้ดู
เขาก็หาแบบซี่แหละ
ได้กินอยู่บ่น้อมื้อนี้
ได้นะ
ก่อนไม้ไฟไหม้ครับพี่
ก็หน่อไม้ไผ่ไหม้เลยแหละหานี่ละ ใส่ใส่ มีอยู่บ่
ผมเห็นนะว่าหน่อไม้ที่เอาหานี่ ไปเรื่อยๆละนี่
อืม
นี่จะเป็นหน่อไม้เนาะที่ เตรียมที่เลาะหาเอาเป็นเอาตาย นี่ ในสองนอก่อนนี้ สองโมเมนต์สองนอสองแหนงซะ นี่ยังมีอยู่นะฟังอ่ามันบ่มีหน่อเนี้ย
พุ่นละยามเดือนหกพุ่นแหละจึงได้หน่อไม้ขาวๆใหญ่ๆนะ
มันบ่มีหน่อใหญ่เนาะเนาะ เออ นี่ เนาะ หน่อไม้ที่ได้ ก็จะประมาณนี้แหละ นี่นี่ โอเคแล้วพอ ไม้แบบนี้
ค่ะ
ไปกอไม้พี่น้องบัดนี้
ไปกอไม้น้ำเดียวเลย
ไปกอไม้ ตัวนี้เบิดแล้ว
หาดีแล้ว
มันปิดละ ยังบ่
ยังเลย
ร่องรอยเลี้ยวไป
ไปเลย
ก็ได้บ่เพิ่นเห็นไหม ยังฟังอยู่บนต้นแข
นี่หน่อไม้นะ นี่เลย
น เออบ่เสียครับ อึ๊บ เออได้แล้วพี่น้อง เป็นต้นแขนไว้
แล้วก็กอนี่อีก
แทนหัวใจ
นี่กอนี่อีกเด้อ
ปากลอยแล้วเธอก็ลาเอาเดี๋ยวมูเห็นมูเอาให้ โอ้มันมันยังอยู่ไกลแล้วเพิ่นเห็น
ใจเย็นๆ
เดี๋ยวค่อยสิเอาให้เจ้าเองฮะ
บ่ปีนก็ได้เอาไม้นี่เอาไม้นี่
บอกว่าปีน เห็นมูอยู่บ่
ก็เห็นแล้วเนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยก็เดี๋ยวเบิ่งเด้อยกโปไพ่เด้อน้องเด้อฮับเอาเด้อ คิดว่าต่อบินมาซะดอก บ่แม่นเลยแมงไม้ ครบเลยนี่
นี่อีกน้อยนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไส
มาหมูเอาอีกนี่ก็จะไปจับกล้องซะ
เออ
หมูเอาแล้วหมูบ่ได้อันนั้น หมูค่อยเฮ็ดค่อยไปหมูแล้วบ่ได้ใจฮ้อนเลย
เฮ็ดได้เอา เอาอันนั้นก็เอา อันนี้แหนงน้อยๆนี่ โอ้
ซ้ำนี้แหละจะสิเอาซ้ำใดเจ้ามาแต่ละเทื่อจะบ่ได้เด้อซ้ำนี้เด้อ
ทันละซะ
จะจะได้แต่ซ้ำนี้ให้บ้านหา แต่ว่าผัวเขาค่อยเลยจะบ่เอาซ้ำนี้
<laughs> มันน้อยเด้
ถ้าให้เพิ่นไปหาให้กินนี่จะยากแหละเพื่อสิได้หน่อไม้
โยตกใจแล้วเนาะหน่อไม้อย่างน้อน้อยแท้ ช่องคักช่องแน่แท้เนาะ
ถ้าบ่ส่งที่ก็จะบ่ได้หน่อไม้
ไป
ต้องคอยหานี่แหละ มาข้างหน้าต่อ มาลุ้นน้ำเดี๋ยวว่าจะได้หน่อไม้กินบ่มัน
ไปทางใดให้บัดนี้
ข้างหน้า มันละ
ฝน
แค่ส่งหน่อไม้ใหญ่ๆวะ
เออบ่มีฝนเนาะคันมีฝนตกนี่โอ้ หน่อไม้โป่งแล้ว พระเจ้าจูดบ่เฮ้ยแต่ละก่อนี่คือว่าฮู้สึกว่ามีแต่ไฟไหม้
อืมเดี๋ยวบ่ได้จูดนะถูกไฟแล้วก็มันเออถูกไฟ
เออไฟก็เจ้าจูดนาก็เจ้าเนาะแต่ว่ามันลามมาใส่ หาแบบนั้นบ่หาหน่อเขามัน
ตอนนั้นหาแบบนั้นแต่ตอนนี้นะ ยามนี้มันจะบ่มี
บ่มี แต่ตอนนี้บ่มีเพราะว่า เห็นละอ๊บ นี่หน่อไม้ ครับผมแม่นเลยอ้าว มุนหมดละ
ต้องหาที่
แบบนี้นะหน่อไม้ โอ้ยบ่ใหญ่
หา
มาชิมให้ ฮ้อนเนาะ
โคตรโคตรเลย โคตรโคตรฮ้อน
เส้นหน่อไม้มาเบิ่งนู้ได้ลายไปได้แล้ว
นี่หน่อไม้
เอาก็เด้อ
ปุ๊บ
อืม นี่ สีย่าง นี่ หน่อไม้ก็ได้ นี่เป็นหน่อใหญ่ๆ หมดละ หน่อไม้ก็มีแต่หน่อใหญ่ๆเอ้า ไปไปก่อไม้ไป ได้หน่อใหญ่แล้วพี่น้องได้หน่อใหญ่แล้วไปเบิ่งน้ำกันว่า หน่อใหญ่ที่สิใหญ่ช่ำใด อ่าที่ว่าหน่อใหญ่โอ้ เด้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  หน่อไม้หน่อใหญ่ชุดแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ใจเย็นๆ นี่
นี่เจ้าหาเลย
แบบนี้บ่ แต่ว่าอันนี้หน่อน้อยเนาะ บ่แม่นหน่อเขามัน
แบบนี้แหละ พูดมันก็โป้
เด้พอเห็นตัวนี้นี่เห็นบอกเพิ่นเห็นบอก แต่หมู่เห็นเพิ่นบ่เห็นนี่
ว่าเห็นลีหรือบ่
มันลีเว้ย นี่เอาเอานี่นี่เอออยู่บังแน่
อืม
ได้ตื้น ไปต่อพี่น้อง หาต่อไปอีก ฮะ ดอกอหย่างนี่เพิ่นฮู้บ่ พี่น้องฮู้บ่อันนี้ว่าแม่นดอกอหย่าง
ดอกขี้แบ้
ดอกขี้แบ้อ้าวคือว่าจังซั่น
โอ้คุณหน่อไม้นะ
เขาเจ้าว่ามันมีอันจุดจี้อยู่ในนี้แม่นบ่
อันนี้ก็จะคุณ พันหน่อไม้พันพันพันอ้าว
พี่น้องคนใดฮู้ ท่านใดฮู้ คอมเมนต์มาได้พี่น้องอันนี้แม่นดอกอหย่าง
ลงมาแต่ละวัน
อันนี้ก็จะเป็นห้วยคือกันพี่น้อง
โอ้เย็นถ้าอยู่ห้วย
เย็นเนาะบรรยากาศอยู่ห้วยเนาะ
ลงเลยเลยมันก็คุณบอลลง
เออเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนนี้ก็เด้อ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
อยู่นี่จะจักอัน แม่ก็เจ้าเบาขึ้นนะ
โอ้มือ มีน้ำอีกอยู่นี่ มีน้ำห้วยน้ำพี่น้อง น้ำที่ยัง บ่แห้งเบิด ห้วยนี่ก็ น้ำมันไหลมาแต่ผาพี่น้อง แต่นี่ยัง บ่อนี้แม่น น้ำยังบ่แห้งเบิด มีป่าบ่ ยามฝนชาวบ้านนาดีก็สิมาใส่เบ็ดใส่มองอยู่ ห้วยแห่งนี้แหละพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วก็เป็นแหล่งที่แบบว่าเป็นบ่อนที่ ทำหาหากิน การดำรงชีวิตของประชาชนบ้านนาดีเลยก็ว่าแม่นพี่น้อง เออ ไปหาเมียก่อนพี่น้องเอ้ย เมียเอิ้นละอันนี้เคยนาดีเลาะมาหาหน่อไม้ ไก่จากเพิ่น ได้หลายแล้วบ่ ใช่หน่อไม้ เอ๊ะหมูดอย เอ๊บ
สองอันนี้แหละ
เออ มันบ่ได้ <laughs> ใช่เพิ่นได้หลายปานใด
แล้ว
เออ
มาไม่อยู่พี่หลายถ้าหมูเอาก็เด้อ หมูเหลียวอุตส่าห์ดีใจ
เออใช่ได้หลายปานใด
นี่ นี่เดียว ถ้าว่าเอาแต่ซ้ำนี้จะได้หลายแต่นี่เพิ่นบ่เอาเลย
พอ พอ พอบ่แกงซ้ำนี้ล่ะ
พ่อนะ
เอาเนาะ เอากินน้ำก่อน
พ่ออยู่ละ ไม่ได้แค่แกงใส่นี่แกงใส่ผักใส่หยัง หลายอย่างผสมเดียวเนาะ
น้ำเพิ่นกินคนเดียววะนี่ หน่อไม้บ่ได้หลายไปได้พี่น้อง เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะ หน่อไม้สำหรับมื้อนี้แม่นไปหาได้ซ้ำนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้สิกลับแล้วแหละพี่น้องเพราะว่า เมียเมื่อยแล้วเมื่อยย่างแล้วเพราะว่า ยามนี้มันหาหน่อไม้ยากอยู่แล้วเพราะว่าฝนบ่ตกมันก็เลยบ่เกิดหลายพี่น้องถ้าเป็นเดือนหกเดือนเจ็ดนี่จะได้หลายเพราะว่าหน่อไม้ ถึกน้ำฝนก่อนหน่อไม้ถึกฝนมันก็ ก็สิเกิดหน่อหลายนะอืมเอาเอาละพี่น้องเอ้ยเออ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ
อืมเอา
เพราะว่าหาต่อมันก็จะบ่ได้นะมีแต่เมื่อยเพราะว่า
เออ
นี่ก็เดินทางมาไกลนะ
อืม
ยังบ่ฮู้ว่าสิย่างฮอดเฮือนบ่นี่
อืม
นี่ก็ต้องได้ย่างได้นั่งอยู่ห่มเนาะมันมันร้อนแฮง
จังซั่นละพี่น้องเอ้ยเออ เมียก็เมื่อยแล้วกลับก่อนพี่น้องเอ้ยเอา มาห้องนี้ก็สิได้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ยคือนาดีก็ได้
ฝากติดตามเขยนาดีแน่เด้
อ่าเอา
อ บ๊ายบาย
จังใดก็ขอขอบใจหรือขอพระคุณทาง เอฟ ซี เนาะ ทุกๆท่านเลยที่ให้เกียรติติดตามรับชมทางช่องเขยนาดีเนาะตั้งแต่ต้นจนจบมา สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องขอลาไปก่อนขอลาพี่น้องไปก่อนคลิปนี้สำหรับคลิปนี้แม่นขอลาพี่น้องไปก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย ระหว่างบ้านหาหน่อไม้กับบ้านก็บ่ได้ไกลพี่น้องเด้บ้าน ประมาณลักหนึ่งนี่แหละคอยคอยก็เห็น นี่ก็จะเป็นบ้าน ข้ามทุ่งนามาพี่น้องก็จะมีห้วย แล้วก็หาหน่อไม้ ตามแคมห้วยนี้